กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะจัดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันและเปิดจำหน่ายบัตรศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบนะคะชิงแชมป์โลกหรือ MotoGP ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในสนามที่ 18 พร้อมเปิดตัวไตเติ้ลสปอนเซอร์ใหม่นะคะบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือ PTG ที่รู้จักกันดีในฐานะของเจ้าของสถานีบริการน้ำมัน PT ภายใต้ชื่อรายการนะคะ PT Grand Prix of Thailand 2024 ที่พร้อมเตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ระดับ World Class นะคะนำเสนออัตลักษณ์ความงดงามแบบไทย พร้อมเสิร์ฟประสบการณ์มอเตอร์สปอร์ตเฟสติวัลเต็มรูปแบบที่หาที่ไหนไม่ได้ โดยจะมีการชิงชัยนะคะที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ในระหว่างวันที่ 25-27 ตุลาคม และจะทำการถ่ายทอดความยิ่งใหญ่นะคะไปกว่า 200 ประเทศทั่วโลกสู่ผู้ชม 800 ล้านคน โดยหลังจากการเปิดจำหน่ายบัตร Grandstand นะคะสามารถโซเอาไปได้ด้วยเวลานะคะ3นาที 12 วินาทีนั่นเองค่ะ
ครับก็ในนามของรัฐบาลไทยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ต้องขอบคุณนะครับทาง PTG นะครับหรือว่าที่ เราเรียกว่า PT นะครับที่เข้ามาเป็น Main Sponsor ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของบริษัทนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันในเครือต่างๆเนี่ยก็จะทำให้การแข่งขัน MotoGP ปีนี้เนี่ยมีความคึกคักมีสีสันนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับก็เชื่อมั่นนะครับด้วยความพร้อมต่างๆโดย Main Sponsor ที่เป็น PTG นะครับก็การจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็จะสร้างความประทับใจไม่แพ้ครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ
สำหรับทาง PT เองก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยท่านผู้ว่านะครับและก็ทางด้านของ partner ต่างๆนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันสนับสนุนนะครับไทย GP นะครับในครั้งนี้ ซึ่งเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกีฬาสปอร์ตในครั้งนี้นะครับจะเป็นที่ชื่นชอบของ คนไทยด้วยกันเองที่ชอบความเร็วนะครับแล้วก็ชาวต่างประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ทางเศรษฐกิจของทางบ้านเรานะครับมีความ เขาเรียกว่าครึกครื้นมากยิ่งขึ้นนะครับในตอนนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในแง่ของทางด้านของ PT เราเองเนี่ยในครั้งนี้ก็ได้นำสปอนเนื่องจากเป็น main sponsor เราก็จะได้นำสิ่งดีๆ มาส่งมอบให้กับทางด้านของสมาชิกชาว PT นะครับโดยสมาชิกที่เป็นถือบัตร PT Max Card Plus สีแดงนะครับ โชว์เพียงแค่โชว์บัตรก็จะได้รับส่วนลดทางด้านของบัตรเข้าชมนะครับมีส่วนลด 25%สำหรับบัตรอื่นๆ ก็จะมีส่วนลด 20%นะครับ เราหวังอย่างยิ่งว่าชาวไทยทุกคนนะครับจะได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนการแข่งขันนะครับ PT Motor GP ในครั้งนี้นะครับระหว่างวันที่ 25-27 ที่จังหวัดบุรีรัมย์สนามช้างนะครับ International Circuit ครับ
และสำหรับแฟนๆ ความเร็วนะคะ สามารถหาซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะคะ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket นะคะในร้าน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ ได้ที่ allticket.com หรือจะติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ได้เลยนะคะ